ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไลฟ์ทีวีนะครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อ cast เกี่ยวกับเอ่อ การแอด Steam ผมนะครับ ก็ Steam ผมก็จะมีตัวปลอมแล้วก็ตัวจริงนะครับผมนะฮะ ตัวจริงก็ตัวจริงก็คือจะเป็นรูปโซเจอร์ดิกจะเป็นรูปโซเจอร์ดิกดิกกีตาร์นะครับผมอันนั้นคือ Steam คนของผมอันนี้ Steam ผม Steam ผมอันจริงก็จะเป็นรูปโซเจอร์ดีดีกีตาร์นะผมนะฮะเป็นทอนใช้ทอนเชิร์ตอเลิร์นะผม ก็จะเป็นโซเจอร์ดีกีตาร์นะวันนั้นคือตัวจริงผมนะครับ ก็ใครจะ add ก็ add มาได้นะผมนะ ก็ตอนตอน add ก็ จะมันตรงด้านล่างด้านล่างโปรไฟล์ผมนะครับตอนก่อนตอนคลิกเพิ่มเพื่อนนะ มันจะเขียนว่า ชื่อเล่นแล้วก็จะเขียนว่า G-Man อะไรพวกนี้นะผมก็อันนั้นคือตัวผมตัวจริงนะครับผมก็นะ ใครจะ add ก็ add มาได้นะ เพราะว่า Steam ผมรูปโปรไฟล์ Steam ผมตัวจริงก็จะเป็นเอ่อรูปโซเจอร์ดิกทำท่าดีดกีตาร์นะผมใครจะ add ก็ add มาได้นะ เดี๋ยวจะให้ชื่อไว้ด้านล่างเป็น description นะผม นะฮะ เอ่อ add ได้ทาง Steam นะครับผมก็นะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ก็นะฮะ bye